สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ มื้อนี้นะคะก็เป็นวันที่นะคะ วันที่เท่าไหร่เนาะ วันนี้เป็นวันที่ 23 นะคะ 23 ก็อดอยากนะ ขอให้ถูกทุกผู้ทุกคนก็แล้วกันนะฮะ มีก็อด ไม่มีก็อด ด่วน ผอ บ่ต้องว่านั่นเนาะ ว่าผอก็ได้เนาะ ผอผึ้ง สระอ ผอ เดี๋ยวเขาเจ้าสิแจ้งเฮา เดี๋ยวเอาสิไปสะเทือนวงการ คันเฮาเว้าแล้วผิดเบิด อิหยังก็ได้ คนนี่ล่ะ คนผู้น้อยมันเว้านี่มันก็สิผิดเบิด คันคนผู้ใหญ่ คันเฮาเป็นแล้ว แฮงเว้าบ่ไว้หน้าเฮาอีกเด้บัดนี้ แต่ว่าเจ้าของเก่งแล้ว มีอำนาจแล้ว แฮงบ่เว้า บ่ไว้หน้าเฮา เห็นแต่เอาแต่ เห็นแต่คนรากหญ้าเลยที่เขาบ่มีความรู้นี่ เอาไปขู่เข็ญเขามากซะเหลือเกิน เอาวาจามากดขี่ข่มเหง เอาวิชาว่าเจ้าของถือตนว่าเป็นอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ใหญ่ๆ เป็นพวกยศใหญ่ๆ เนาะ เว้าจั่งซี้ก็สิผิดอยู่บ่ บ่ได้เอ่ย ก็สิบ่ผิดอยู่บ่ เพิ่นว่า แต่ว่าก็บ่ได้ว่าไผเด้ อันนี้เว้าตามเฮาเป็นอีสานบ้านนอกเนาะ คนจนก็ยังเป็นคนจนวันยังค่ำ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เขาจะบ่แบนเฮาบ่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกวะ เฮาบ่ได้ระบุเนาะ ไผเดือดร้อนกับผู้นั้นล่ะ อย่ามาเดือดร้อนเฮาก็แล้วกัน อย่าให้เรื่องมาถึงเรา เพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่าใคร ทุกคนมีต้องใช้วิจารณญาณ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาพูดแล้ว เอ้ย มันบอกให้กูนี่หว่า อย่าไปคิดนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันถูกที่ทุกคุณนะ เว้ย คือมาเขียน 999 เนาะ โอ้ย มันเขียนตามนี่ เอาไหม มันบ่แม่น นั่นเห็นบ่ มันมาเขียนข้องเก่า มันสิมาเก้าอีหลีบ่งวดนี้ เขาว่าศูนย์เนี่ยงวดนี้ เดือนสกาวศูนย์บ่ โอ้ ก็สิบ่ศูนย์อยู่บ่ แต่ว่าก็บ่ดอก ก็เว้าไปตามความจริงนะ เขาบ่ได้เรียกว่าศูนย์ แต่ว่าคนส่วนมากคนสิเว้าแบบ คนสิบ่ค่อยยอมรับความเป็นจริงอะนะ จะเข้าศูนย์จะเข้าบ่ศูนย์ล่ะ บางทีเขาอาจจะเว้าเป็นธรรมชาติก็ได้ เขาอาจจะบ่ได้ศูนย์เว้าตรงๆอะนะ โทษนะ ยาวคักอยู่เด้ ให้อนุญาตเขียนเนี่ย เขียนไปนำ เว้าไปนำ ฟังไปนำมาแหละ นะคะเนาะ เดี๋ยวตัวเลขนี่ใจเย็นๆ เด้อ บัดสุดท้าย มันลีลาเนาะเจ้าเนาะ เอา อย่าสิ คันสิเว้าของสันก็สิ โอ๊ย ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ ลีลาก็ให้เพิ่นลีลาโลด เฮาก็อดใจรอ ถ้าเฮารอบ่ได้ เฮาก็ไปดูอีที่อื่นเลยไป พุ้นแล้ว บ่เบิ่งหัวหานดอก เพิ่นจะว่า กูเบิ่งช่องอื่นก็ได้ ช่องใดที่มันนั่น ให้เลขมันแม่นดีๆ นั่น เฮาก็อยากให้ถืกอยู่ดอกจริงๆ นั่นนะ ก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เขาให้ทีละโตน่ะ มักซื้อคัก มักเบิ่งเขาคัก ทีละโตสองโตน่ะ แฮงบ่ถืก แฮงไปเบิ่ง ให้เฮาถืกแหน่บ่ถืกแหน่ ยามเฮาของเฮาเนี่ย ถืกเต็มๆ พุ้นไปอ่อนซ้อนที่เขาเจ้าให้เลขพุ้น ที่บ่ถืกพุ้น จั่งแม่นไปนิยมอีหยังจั่งซั้น นิยมผิดๆ ชีวิต แต่ว่าบ่ถืกละเบิ่งอยู่ มักคัก แต่ว่าบ่ถืก ของเฮานี่แฮงยามถืกเนี่ย บ่เบิ่ง ไม่เชื่อ ไม่ดู ไปดูของคนอื่นดีกว่า พุ้นน่ะ ใจผู้เจ้า มันลำเอียง ซอมาตรฐานตอนนี้ เขาก็ให้ถืกคือกัน ผู้เขาให้ถืกนั่น เขาแฮ่งดิ้นรนอยากให้มันถืกทุกคน ซั่นเขาบ่นำเสนอหรอก ถ้าเขาฮู้เองนะ โอ้ย เขาก็มาสิบอกคุณแม่แหละ คุณแม่ แม่นบ่ คันเขารู้เองนะ เขามาสิบอก เขาก็รวยแล้ว อันนี้เขามีหน้าที่นำมาเสนอ ถึงเขาจะถูกไม่ถูกนะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าเรามีการมีงานเราก็ทำไป ครีมชุดละ 1,300 บาท แคลเซียม 500 ยาบำรุงสายตา 500 มันก็มีอยู่ทำนี่แหละ หน้างานข่อย ขายของได้เงิน แล้วก็เฮ็ดคลิปก็ได้เงินด้วยกัน แต่ว่าของหมู่เจ้าน่ะก็เล่นเลขคือกัน ก็ได้เงินด้วยกัน ข่อยก็เล่นด้วยกัน ข่อยก็จักสิได้บ่ได้คือกัน นั่นดิ นั่น เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ นี่ รอก่อนเพิ่นว่าได้มาแล้ว เลขหมุนออกแล้ว ได้มาจังซี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ปิดให้บุ ยังบ่เต็มขวด เที่ยงคืนส่งมา เอาไปลองเบิ่งก่อน รูดไปโลดนะ เลขสามตัว เดี๋ยวได้เลขมาเพิ่มอีกก่อน เดี๋ยวมารอใส่ตัวเลขกันแล้วกัน ปล่อยทีละนิดทีละหน่อย ย่านแต่เขาเจ้าฮู้บ่ คือบ่ปล่อยเทื่อเดียวโลด มันสิหาซื้อบ่ได้ แต่ศูนย์นี่มันก็สิหาซื้อได้อยู่ดอก ข้อยว่านั่นนะ คันบ่แม่นติดแปดนั่น ติดแปดนั่นเขาจั่งปิดลับเบิด เจ้ามือใหญ่นั่นเขาบ่ได้ย้านเจ้าดอก เขาย้านแต่เจ้าบ่ซื้อ แต่ว่าคนที่มันเป็นเจ้ามือนั่น คนที่เขามาขายให้เฮานั่น เขาบ่ขาย เจ้ามือใหญ่จริงๆ นั่น เขาบ่ได้ย้านดอก ส่ำเลข เขาย่านเขาเบิดโตบ่ บ่เบิดดอก มีแต่เจ้ามือรองแหละ เจ้ามือจริงๆ นั่น โอ้ย เขาซื้อลวด เขาให้ซื้อเป็น 3 ล้าน บนงบเขา 3 ล้าน เจ้ามีปัญญาซื้อเขาบ่ แต่ว่าไอ้ซุมขายอัน 5 บาท 10 บาทนี่ อั้นไว้ ข้อยก็อยากถืกแหม ข้อยก็บ่ขายให้เจ้าแหละเนาะ ผันว่าจั่งซี้ก็มี นั่นล่ะ เฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่งว่า อย่าไปโทษที่เจ้ามือ เจ้ามือเขาไม่ได้ปิดหรอก เขาไม่ได้กลัวเราหรอก ถ้าเขากลัวเขาจะขายมาอะไรยืดยาวขนาดนี้ หลายๆ 10 ปี 20 ปี มีแต่ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้า ไอ้เป็นเจ้ามือเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาเอาไว้ซื้อไว้เอง ล็อกไว้เองแค่นั้นแหละ เพราะเราก็อยู่ในวงจรนี้อยู่ เราก็พอรู้ แต่ว่าเราจะไม่พูด หรือพูดแค่นั้นเอง อ้าว ด่วน ด่วน ผอ.สั่งล็อกสายในแจ้งข่าวมา ลูกบอลหมุนแล้วเลขออก 0 แต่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 หล่นนะเนาะ แต่ว่าผิดถืกก็บ่รู้ล่ะ